สวัสดีค่ะคุณคะสำหรับกิจกรรมปฏิบัติการจำลองพายุฝนนะคะกิจกรรมนี้จะมีเวลา14วันวันที่เราลงคลิปเหลือ13วัน <laughs> ดูจากสภาพแล้วนะมุมหนึ่งของนครว่าการฟองเตนสมาชิกทีมลาดตระเวนพิเศษคุณทุเรน่านะคุณก็คือ คนนี้เขาจะอยู่ในหน่วยของเชียบรูดนะคะแล้วก็คุณไคนะเอนจินได้จัดเกมสงคราม บนโต๊ะขึ้นและกำลังรอดูฝีมือการบัญชาการของเราอยู่รางวัลของกิจกรรมจะมีดังนี้ซึ่งจะเป็นสมุดพรสวรรค์อัพพรสวรรค์ของตัวละครเมืองฟองเตนนะคะอันอื่นก็จะเป็น <laughs> ใช้ทั่วๆไปส่วนเงื่อนไขการเข้าร่วมก็คือ rank ผจญภัยถึงเลเวล20แล้วก็สำเร็จ quest แน่นอน quest ที่เปิด Open World เนาะคุณบทเพลงแห่งมังกรและอิสรภาพนอกจากนี้ถ้าคุณสำเร็จ quest เทพเจ้าการเต้นรำของคนบาปหรือเป็น quest ของเมือง quest เทพน้ำของเมืองฟองเตนนะคะการเต้นรำของคนบาปเรียกว่าเป็นฉากที่5คือฉากสุดท้ายเลยของเขาเนาะจะได้สัมผัสกับประสบการณ์การเล่นที่ดีกว่าแต่ทีนี้สำหรับอันนี้กิจกรรมนี้เราต้องไปเล่น quest ก่อนนะคะถ้าคุณถึงเงื่อนไขที่เขากำหนดให้ก็จะมี quest เด้งขึ้นมาในส่วนของ quest โลกส่วนถ้าไม่เห็นนั้นกดอันนี้นะคะแล้วมันน่าจะอยู่บรรทัดบนสุดเลยปฏิบัติการจำลองพายุฝนกดนำทางไปเลยค่ะ ก็จะไปอยู่ที่ท่าเรือตรงนี้เนาะคุณสมมุติว่าถ้าคุณเป็นผู้เล่น <laughs> หน้าใหม่นะคะมันจะมีเสาวาร์ปตรงนี้เนาะคุณใครสำเร็จ quest มังกรและอิสรภาพมาหมาดๆตรงนี้ map ตรงนี้มันจะดำมืดไปหมดเลยเพราะว่าคุณยังไม่ได้มาเปิดเนาะคุณจะเปิดแค่ตรงเมืองมอนใช่ไหมคุณก็ teleport มาเนาะคุณเดี๋ยวเราขออนุญาต teleport มานิดนึงเพื่อที่จะให้คุณเผื่อคนที่ยังเป็นนักเดินทางหน้าใหม่นะคะสามารถ ไปถึงในการเล่นกิจกรรมนี้ได้เนาะ teleport มาแล้วคุณจะเห็นสิ่งที่อยู่ข้างหน้านั่นคือที่เราต้องขึ้นไปแล้วก็จะมีเสาฮิวนะคุณวิธีการก็คือคุณ เลื่อนเมาส์ลงมามองมุมต่ำนะคะไปค่ะ ตรงนี้ข้างล่างนี้ เนาะคุณจะยังไม่ได้เปิด map แต่ว่ามันจะมี ตรงนี้มันยืดได้เนาะ ตรงนั้นใช่ไหมยืดได้แต่มันยังไม่เข้าระยะยืดลงไปเลยคุณไป เสร็จแล้วมันจะมีเป็นท่าเรือนะคะ อยู่ตรงเกาะเล็กๆนี่เลยคุณก็ บินเข้าไปใกล้ๆนะคะแล้วก็ไปเปิดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะแว้นเรือไปเนาะคุณ นี่เปิดเรียกเรือเดินสมุทรคุณก็มาขึ้นเรือนะคะไป ขึ้นเรือวิธีบังคับก็จะเหมือนคุณกดเดินหน้าเนาะคุณจะมีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้นะคะส่วนกดถ้าเรากดแบบ กดตัว S เนาะมันก็จะเป็นแบบถอยหลังเนาะคุณอันนี้เราแว้นได้นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะตัดภาพไปนิดนึง มุ่งไปตรงนั้นนั่นแหละคุณไม่ต้องคิดมาก พอมาถึงแล้วเนาะคุณกดแบบกดใช้เครื่องร่อนเวหาแบบค้างนะคะ <laughs> แล้วก็วิ่งมาตรงนี้เลยค่ะคุณเราจะพาคุณขึ้นไปข้างบนวิ่งขึ้นไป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 ตรงนี้มันจะมีลิฟต์โดยสารคุณสามารถกดไปที่ท่าเรือชั้นบนนะคะ แล้วมันก็จะพาคุณเข้าไปขึ้นไป แต่นานหน่อยนะคุณ เพราะฉะนั้นเราตัดภาพไปเนาะ มาพอมาถึงแล้วนะคุณก็
飴に果物、それとジャーキーもあるんだが、
มันก็จะมีทั้งตรงนี้เนาะให้คุณมากดเปิดนะคะพอเปิดเสร็จแล้วเราไปเล่นกิจกรรมกัน
行くか？
กิจกรรมวิ่งผ่านลิฟต์นี่มาเลยคุณไป เสร็จแล้วตรงนี้จริงๆคุณสามารถกดรอเรือรางแล้วก็สามารถแล่นเรือผ่านเข้าไปเพื่อที่จะแล่นไปตามเส้นทางนี้ได้เลยนะคุณก็จะไปถึงเมืองได้เลยนะคะ แต่เราไม่ได้จะไปถึงเมืองนี้นะ
風向きに気をつけろ。
ไปค่ะครู น้องอยู่ข้างล่างนะคะ ก็จะ หมายถึงตัว NPC เนาะก็จะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะมาเข้าส่วนในการคุย quest NPC กันนะคะ สวัสดีฮะ เนื่องจากเป็นคุย quest ก็จะไม่มีเสียงเนาะคุณ ขออนุญาตเป็นเสียงของเราสักครู่หนึ่งเนาะคุณ อย่างที่คิดไว้เลย ทันทีที่เราเริ่มวางหมากและเตรียมสคริปต์ที่วางไว้ ว่าที่หัวหน้าทีมก็จะปรากฏตัวนักเดินทางมา เดี๋ยวนะนี่เชื่อข่าวลือนั่นจริงๆเหรอเนี่ย น้องเป็นเมลูซีนนะคะ หลังจากสัมผัสได้ถึงความร้อนแรงและการเผชิญหน้าทางยุทธวิธีแล้ว ว่าที่หัวหน้าทีมก็จะรีบมาด้วยความเร็วปานกระสุนและออกคำสั่งที่เฉียบคมมากที่สุด กระสุนไม่เร็วเท่าสายฟ้าเข้าใจแล้ว คุณคิดว่าความเร็วของหัวกระสุนปืนคาบศิลาในตอนนี้ยังสามารถเพิ่มขึ้นได้อีกสินะ ฉันก็คิดเหมือนกัน เอ๋คุณใจเย็นก่อน กว่าจะดึงดูดนักเดินทางมาได้นี่ไม่ง่ายนะ เรื่องสำคัญมาก่อนดี เข้าใจแล้ว เรื่องการพัฒนาปืนคาบศิลาไว้ค่อยคุยกันทีหลังเนาะ ตอนนี้ว่าที่หัวหน้าทีมน่าจะพร้อมที่จะแสดงฝีมือได้ทุกเมื่อ อันนี้เป็นเกมสงครามบนโต๊ะรูปแบบใหม่เหรอ จะถามแบบนี้ก็ได้หรือว่าถ้าคุณไม่เข้าใจก็จะโอเค ฉันยังไม่เข้าใจเท่าไหร่ เดี๋ยวเขาจะอธิบายเองเนาะคุณ ถ้าสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นกิจกรรมมาก่อนก็จะเป็นอันนี้นะคะ แต่ของเราเล่นมาแล้วก็จะมีความคุ้นเคยกับคุณ NPC ทั้งสองคนอยู่สัก นิดนึงเนาะ เป็นเกมสงครามบนโต๊ะรูปแบบใหม่เหรอฮะ ใช่แล้วการออกแบบและกฎต่างๆของเกมสงครามอ้างอิงมาจากสภาพแวดล้อมการต่อสู้ที่ทีมลาด ไม่ใช่รอเรือลาดตระเวนต้องพิเศษต้องเผชิญ สรุปก็คือเกมสงครามในตอนนี้มีความท้าทายมากขึ้นและเราได้เตรียมสถานการณ์พิเศษไว้หลายกรณีรวมถึงปัญหาที่สมาชิกระดับสูงของทีมลาดตระเวนพิเศษทิ้งเอาไว้ บางทีสถานการณ์ก็ชวนให้คิดหนักจริงๆ ขอดูก่อนนะ ความสามารถในการเป็นผู้นำการต่อสู้ของว่าที่ทีมหัวหน้าทีมก็คือตัวเราเนี่ยแหละ ส่วนค่าแรงนะตกลงกันได้อยู่แล้วคุณนักเดินทาง คุณจะได้เล่นมันอย่างเต็มที่แต่ได้รับเงินก้อนโต ได้เลยเป็นงานถนัดของเราอยู่แล้ว คอยดูเถิดทูเรนาต่อให้นักเดินทางจริงจังแค่ไหนก็ต้องถูกการโจมตีด่านที่3ขัดขวางไว้อะ ด่านนี้หยุดเขาไม่ได้หรอก เพราะตอนนี้อะครูฝึกว่างงานเกินไปก็เลยฝีมือตกตั้งหากเรายายหนูนี่อยากโดนดีหรือไงฮึ <laughs> คือน้องเมลูซินอายุเยอะกว่านะคะ ครูฝึกเรามาเดิมพันกันเถอะเดิมพันด้วยกระสุนแข่งขันรุ่น limited แบบเดียวกับหัวหน้าเชฟรุดไงล่ะ quest ก็จะสำเร็จแล้วเขาก็จะมีการสอนให้คุณเล่นวิธีเล่นนิดหน่อยนะคะในระหว่างท้าทายเนาะเราเลือกตัวหมากและวางตำแหน่งที่สามารถวางได้รอบๆสนามก็จะเรียกหน่วยต่อสู้ที่สอดคล้องออกมาได้และทุกครั้งที่วางนะคะก็จะมี สามารถเรียกหมากตัวเดียวหรือกองทัพตัวหมากที่ประกอบด้วยหมากหลายตัวตามประเภทของตัวหมากอย่างอันเนี้ย ตัวฮิริชูจะมีมาทีละสีเนาะคุณแต่ตัวซามาชูที่เป็นตัวใช้เวทมนต์นะคะก็จะน่าจะมาตัวเดียวเนาะคุณ ส่วนหมากที่วางไว้ก็จะล็อกเป้าหมายตามคุณสมบัติพิเศษของมันและค้นหาเส้นทางเพื่อทำการโจมตีเมื่อหมากที่โจมตีระยะประชิดเธอเจอกับสิ่งกีดขวางเขาจะเลือกที่จะอ้อมนะคุณและหากไม่มีเป้าหมายที่ตรงกับเงื่อนไขก็จะพยายามรื้อแนวรั้วไม้ออกตรงไหนก็ได้อย่างตรงเนี้ยมันเปิดรั้วไม้ไว้เขาก็เลยจะเดินอ้อมแต่ถ้าไม่ได้เปิดไว้เขาก็จะตรงเนี้ยเขาก็จะตีรั้วไม้ที่ใกล้ที่สุดนะคะทีนี้เมื่อเข้าไปในพื้นที่ปิดกั้นหากหมากโจมตีระยะไกล มีระยะการโจมตีที่เพียงพอก็จะโจมตีข้ามสิ่งกีดขวางได้ AKA คุณดูตรงซามาชูตรงนี้เอาเขามา2คนเหรอเนี่ยเราก็นึกว่ามาคนเดียวเมื่อหมากของฝ่ายโจมตีกำจัดหมากและอุปกรณ์ของฝ่ายป้องกันได้หมด ยกเว้นเจ้าสิ่งกีดขวางเนาะคุณสิ่งกีดขวางอาจจะไม่นับนะคะ จะถือว่าได้รับชัยชนะหมากแต่ละตัวจะมีคุณสมบัติพิเศษอย่างตัวเนี้ยเป็นโจมตีระยะไกลอันนี้โจมตีระยะใกล้เนาะคุณซึ่งตรงนี้เราสามารถดูข้อมูลได้จากการกดค้างที่รูปแบบของหมากหรือดูรายละเอียดโดยรวมเพื่อเข้าใจคุณสมบัติพิเศษอย่างเช่นตัวที่มันบินบินเนาะคุณอย่างตัวเนี้ยตัวโจมตีระยะไกลซามาชูเนี่ยสามารถโจมตีตัวที่บินบินได้แต่ตัวที่เป็นตัวรูปดาบอย่างเนี้ยเขาจะไม่สามารถโจมตีตัวบินได้นะคะประมาณนี้เนาะน้องจะอยู่บนพื้นอะไรแบบนี้ซึ่งเราก็ต้องเลือกตัวหมากที่เหมาะสมนะคุณเดี๋ยววันนี้เล่นกันรอบแรกก่อนนะคะมีสถานการณ์จำลองกับสถานการณ์เผชิญหน้าเราดูพรีวิวรางวัลก่อนได้ไหมมีสำเร็จการสร้างแนวรบอ๋อ งั้นเรามาดูตรงนี้ดีกว่าคุณรายละเอียดนะมันมี2อันเนาะคุณอันนี้โอ้โหปฏิบัติการจำลองพายุฝนยังมีสถานการณ์อันนี้ยังไม่เปิดเนาะแต่อันนี้น่าจะเปิดแล้วแต่ไม่รู้ว่ามันเปิดกี่ห้องอาจจะเปิดทีละ2ห้องก็ได้นะคุณเนาะเพราะว่าอันนั้นมันเปิด3วันที่3เนี่ยสถานการณ์เผชิญหน้ายังอีก3วันนะคะงั้นเดี๋ยววันนี้เราคลิปนี้เราจะเริ่มสถานการณ์จำลองกันก่อนสถานการณ์จำลองอันนี้โอ้โหปลดหมดแล้วเหรอ ปลดกี่ด่านเนี่ย งั้นเดี๋ยวเรามาไม่รู้ว่าเราจะใช้เวลาเล่นนานเท่าไหร่อาจจะ2คลิปหรือว่ารวมไปคลิปเดียวรวมคลิปเดียวนี่ไหวไหมเนี่ยอันนี้1วันแสดงว่าปลด 4ด่านใช่ไหมคุณวันละ4ด่านนะคะมี วันสุดท้ายนี่ปลด3ก็มันจะมีสถานการณ์อีกอันนึงที่เขาพูดถึงเนาะสถานการณ์เผชิญหน้าที่ยังไม่ปลดล็อกเนี่ยโอเคงั้นวันนี้เดี๋ยวรอดูเราว่ามันใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่นะคะเริ่มจากการสร้างแนวรบมาก่อนเลยเนาะตรงนี้ถ้าคลิปมันรวมไปได้ก็ดีนะคุณจะได้ไม่ต้อง <laughs> แบบว่าไปหลายคลิปเนาะก็จะ ไปดูก่อน การสร้างแนวรบทหารทั่วไปเป็นหน่วยพื้นฐานที่สุดรายละเอียดศัตรูอ๋อเขาไม่ได้ให้เราเลือกเนาะคุณเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกที่จะวางเอง ใช่ไหมเราเลือกไม่ได้เนี่ยรายละเอียดโดยรวมอย่างอันนี้ฝ่ายโจมตีเนาะคุณทีมฮิริชูจะเป็นระยะประชิดและเป็นหน่วยย่อยอันนี้เป็นหน่วยย่อยก็คือมีหลายคนเป็นระยะไกลเนาะอันนี้ยังไม่ปลดล็อกฝ่ายป้องกันก็จะมีเป็นศูนย์บัญชาการที่เราต้องโจมตีเป็นฐานแนวหน้าแล้วก็มีน้องไซโลวูเปอร์น้องจะโจมตีระยะไกลเป็นวงกว้างด้วยเนาะแต่ไม่โจมตีตัวทางอากาศแล้วก็มีแนวรั้วไม้นะคะ โอเคน่าจะเริ่มได้เลยเนาะคุณ นี่ลากรูปโปรไฟล์เพื่อดูเป้าหมายโจมตีของตัวหมากได้นะคะ <laughs> โอเคแล้วก็ตัวหมากฝ่ายป้องกันไม่สามารถเคลื่อนที่ได้น้องคูเปอร์ฟลาเวอร์เนี่ยเคลื่อนที่ไม่ได้เนาะแต่หากมีตัวหมากของฝ่ายโจมตีเข้ามาในระยะก็คือในรัศมีวงกลมเนี่ยก็จะทำการโจมตีโดยอัตโนมัติเราสามารถกดที่ตัวหมากเพื่อดูระยะโจมตีของเขาได้เนาะคุณทีนี้ เราเลือกระวางหน่วยในการต่อสู้ได้ เรา อย่างตรงนี้เราอาจจะต้อง อ๋อเป็นระยะที่เราวางได้คือระยะสีเขียวนะคุณระยะที่วางไม่ได้ก็คือระยะสีอันนี้ เดี๋ยวขอดูก่อนน้องโจมตีเป็นวงนี้กับวงนี้เพราะฉะนั้นเอา วางตรงนี้ละกันเนาะ แล้วก็เจ้าตัวนี้เราวางตรงนี้เลยแล้วน้องจะได้วิ่งหลบเข้าไป <laughs> แล้วก็โจมตีนะคะ ทีนี้เราสามารถวางอีกตัวได้ไหมอ่ะ น้องจะเข้าไปโจมตีตรงนั้นนะคะ แล้วก็ค่อยๆเดินเข้าไปใช่ไหม เราก็น่าจะได้แล้วมั้งคุณ โอ้โหแล้วน้องไปโจมตีน้องอย่าไป <laughs> น้องไปสดจัง <laughs> สดจังเลยน้องตรงนี้เราวางได้อีกนะคุณเพราะฉะนั้นเราวางตรงนี้ได้นะคะจะได้เราต้องกำจัดทั้งหมดคุณจะกำจัดแค่บ้านใหญ่ไม่ได้นะเรามีตัวหมากจริงๆเราวางเพิ่มได้นี่หว่าทำไมเราไม่วางเพิ่มอะคุณ <laughs> มันไม่รีเราลืมไป เรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้ก็ไม่ยากเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปด่านที่2เลยคุณด่านที่2แทงหอกและยิงโจมตีตัวที่เป็นของศัตรูก็จะเป็น เป็นสลามนะคะเขาจะโจมตีระยะไกลแล้วก็โจมตีวงกว้างแต่ไม่โจมตีทางอากาศเนาะส่วนกองโจรล่าสมบัติอันนี้ไพโลนะคะคุณก็จะเป็นระยะไกลและโจมตีวงกว้างแต่ติดธาตุไฟด้วยเพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องที่ทำปฏิกิริยาส่วนทีมฝ่ายเราจะมีรูนการ์ดเป็นระยะประชิดแล้วก็โจมตีวงกว้างน้องเป็นแบบจู่โจมที่แข็งแกร่งพิเศษแล้วก็เราจะมีตัวยิงธนูนะคะน้องเป็นหน่วยย่อยสามารถทำลายสิ่งกีดขวางได้นะคุณโอเครูนการ์ดนะคะจะแข็งแกร่งเป็นพิเศษและจะเป็นโจมตีหมากของฝ่ายศัตรูก่อนคือไม่เลือกบ้านนั่นเองเนาะส่วนฮิริชูตัวเนี้ยจะเล็งไปที่หน่วยย่อยที่อยู่ใกล้ที่ตัวเองที่สุดรวมถึงแนวรั้วไม้มีประสิทธิภาพในการทำลายแนวรั้วไม้ที่สูงมาก เราต้องกำจัด monster ก่อนคุณ <laughs> เราอันนี้เราเล่นรอบ2นะคะเดี๋ยวเราต้องเล็งกำจัด monster ตรงนี้พยายามเล็งให้เยอะที่สุดเพราะฉะนั้นโอเคอันนี้ลง rune guard ไปนะคะเดี๋ยวลง rune guard ไปอีกตัว แล้วก็ช่วยกันกระทืบ โอ้โหเราลืมลงอันนี้ นี่แน่น้องทำลายรั้วไปก่อนคุณ เราต้องกำจัดเจ้าตัวนี้ก่อน นี่แน่กำจัดได้แล้วเขาจะไม่มีปัญหาเรื่องโดนติดธาตุแล้วคุณ เนาะ ไหวไหมเนี่ยรูนการ์ดของเรา2ตัว <laughs> โอ้โห คือต้องให้รูนการ์ดเขา ไหวไหมฮะ นี่แน่ช่วยกันหน่อยเร็ว อีกทีนึง ได้แล้วคุณโอเคน้องเขาไม่ติด มีตัวหนึ่งเหมือน เดี๋ยวปล่อยคนนี้เขากำจัดไปนะคุณ <laughs> ใช้วิธีนี้ก็ได้เดี๋ยวเราเร่งเวลาไปขออนุญาตนะคะ เพราะว่ามันไม่มี monster แล้วคุณ โอเคท้าทายสำเร็จแล้วนะคะงั้นไปด่านถัดไปเลยเนาะคุณเทคนิคการล้อมโจมตีนะก็โอ้โห โอ้โหตัวนี้จะเป็นพิษ <laughs> เป็นพิษเป็นภัยต่อน้องตัวนี้ของเราไซโลสเปกเตอร์นะคะแล้วก็ตัวนี้จะ โจมตีระยะประชิดและโจมตีวงกว้างเนาะอันนี้โจมตีระยะไกลโจมตีวงกว้างน้องจะเป็นโจมตีแบบเดี่ยวซะด้วยสิอันนี้มีหน่วยย่อยโจมตีระยะไกลเรากองกำลังโจมตีระยะประชิดชั้นยอดของฝ่ายศัตรูจะป้องกันจุดยุทธศาสตร์สำคัญการเผชิญหน้าโดยตรงไม่ใช่แผนที่ดีควรลงมือจากจุดอ่อนนะจะตรงเนี้ยตัวเนี้ยอาจจะ ชนยากนิดนึงไหมคุณต้องให้ <laughs> ต้องให้ตัวนี้ช่วยเนาะคุณ รวมถึงใช้การโจมตีจากระยะไกลและกลางอากาศเพื่อฝ่าเข้าไป เขาเน้นใช้โจมตีระยะไกลและกลางอากาศ ลาวาชูตัวนี้นะคะจะ ต่อสู้บนพื้นดินที่ดีเยี่ยมแต่โจมตีได้เฉพาะหมากบนพื้นและที่อยู่ใกล้ตัวส่วนไซโลสเปกเตอร์จะยิงระเบิดทำลายล้างธาตุน้ำแข็งโจมตีศัตรูตัวหนึ่งจากกลางอากาศและโจมตีไปที่มูตัวหมากก่อนเพราะฉะนั้นเจ้า ตัวนี้ระยะมันเท่าไหร่โอเคระยะไม่ไกลเท่าไหร่เนาะคุณ อาจจะต้องปล่อยเจ้าตัวนี้ไปก่อนเนาะคุณ แล้วก็ ไม่รู้ว่า น้องไหวไหมอ่ะ โอเคให้น้องเล็งยิงตัวนั้นไปก่อนนะคะ ตัวนี้มา ตรงนี้มา อ้าว แต่อันนี้จะไม่โดนนะคุณเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราให้น้องมายิงตัวนี้อีกทีหนึ่งอีกตัวหนึ่งช่วยกัน อันนี้มาเขาช่วยเสริมไปแล้วโอเคเราลงรูนการ์ดไปเลยนะคะ แล้วก็ลงไซโลไปตัวหนึ่ง มาเราลงนี้ ถึงขีดจำกัดแล้วเหรอ <laughs> โอเคไม่เป็นไรคุณเดี๋ยวปล่อยน้องเขาทำหน้าที่กันไปนี่ไงเรียบร้อยแล้ว รูนการ์ดตัวเดียวถือว่าเพียงพอนะเพราะว่าน้อง ไพโรสเปกเตอร์นี่ค่อนข้างเก่งอยู่ค่ะ มาศาสตร์แห่งโมเมนตัมเนาะคุณพลังงานของกองทัพคล้ายคลึงกับแรงขับเคลื่อนในด้านกลศาสตร์อันนี้ต้อง ตรงข้ามคือมองข้ามศัตรูที่เดินลาดตระเวนอย่างเชื่องช้าและบุกทะลวงอย่างรวดเร็วเท่านั้นจึงจะสามารถเอาชนะได้ในการโจมตีเพียงครั้งเดียวอันนี้เขาก็บอกมาแล้วนะคุณ <laughs> ต้องเป็นอันนี้อย่างประชิดและต่อสู้ระยะไกลที่สนับสนุนซึ่งกันและกัน อันนี้ก็แบบเราต้องมองข้ามศัตรูที่เชื่องช้าอันนี้โจมตีแบบเดี่ยวอันนี้เขาโจมตีกลางอากาศก่อนเหมือนกันแต่ตัวนี้จะไม่โจมตีกลางอากาศนะคุณโอเคที่ต้องระวังก็คือตัวเนี้ยต้องระวังแต่ว่าน้องตัวเนี้ย fighter จะเอาต้องปล่อย fighter ไปกันไว้ก่อนแน่เลยเนาะคุณหรือไม่ก็ลาวาตัวนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูด่านกันก่อนเนาะจากกลปราบปรามตัวนี้นะคะจะยิงกระสุนล็อกเป้าหมายจากหลายนัดจากระยะไกลเพื่อสร้างความเสียหายไฟแก่ศัตรูแต่สามารถโจมตีได้เฉพาะหมากกลางอากาศเท่านั้นเมื่อไม่มีหมากกลางอากาศ ศัตรูในพื้นที่การโจมตีจะและมันจะและถูกโจมตีระยะประชิดมันจะทำการตอบโต้ ส่วนเจ้าลาวาเนี่ยทำลายแนวรั้วไม้สูงมากเมื่อเคลื่อนที่ไปยังจะเคลื่อนที่ไปยังโหนดหลักของศัตรูก่อนโหนดก็คือพวกบ้านทั้งหลายนี้ใช่ไหมคุณ แล้วจะโจมตีหมากและอุปกรณ์ทั้งหมดที่อยู่ในเส้นทาง อันนี้เรา <laughs> เอาอะไรดีตัวนี้จะค่อนข้างทำลายได้ค่อนข้างดี ตัวนี้จะ งั้นเราลงน้องลาวามา2ตัวนะคะเสร็จแล้วก็ลงอันนี้มาตัวหนึ่ง น้องลาวาจะ นี่เราลงไปให้หมดเลยคุณ เดี๋ยวเหลือหมากเหลือตัวนี้ตัวหนึ่งนะคะ เราให้น้องลาวาทำลายรั้วก่อนเนาะ โอเคตัวหมากหายไปแล้ว ตัวบินค่อนข้าง อันนี้ปล่อยเขาโจมตีไปก่อนเนาะคุณ ไหวไหม <laughs> ตรงเนี้ยน้องลาวาเขาไปทำลายบ้านอย่างเดียวเลยนะ เพราะฉะนั้นต้องเป็นหน้าที่ฮิริชูที่ช่วยกันตีเจ้าตัวนี้ให้หน่อยนะ ฮิริชูตีไหวไหมเนี่ย <laughs> โอเคไหวนะคะ น้องลาวาขิดไปอย่างเยอะเลยคุณเราเหลือ2หน่วยคือตรงนี้เนาะ จริงๆตัวบินนี่ ค่อยปล่อยมาทีหลังสุดเลยก็ได้นะคุณ อันนี้เราครบหมดแล้วค่ะ <laughs> ครบหมดแล้วเก็บมาก่อนเลยฮะ เดี๋ยวสำหรับวันที่ วันถัดมาเนาะคุณเนี่ยมันเว้นให้เราพัก1วันนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นอันนี้ในอีก1วันคือมันไม่ได้เป็นชั่วโมงซะด้วยสิ เพราะฉะนั้น ค่อยๆทยอยเล่นได้นะคะ <laughs> แต่ในวันนี้นั้น เป็นไรคุณเรายังมีอีกหลายอย่างให้เล่น <laughs> คลิปนี้ก็จะมีเท่านี้นะคะก็จะเป็นแนวทางในการสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะวางหน่วยอะไรยังไงแล้วทำไมมันถึงไม่ชนะสักทีเนาะคุณก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะชื่นชอบกดไลค์กดติดตามกดแชร์หรือคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกับเราได้นะเดี๋ยวอีกวันเว้นวันเนาะคุณสำหรับกิจกรรมนี้นะคะแล้วไว้ค่อยเจอกันนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
さあ行くぞ。